เรื่องนั้นแล้ว พูดมากอะไรเนาะ เอาไปปฏิบัติเอา
กราบขอโอกาสพ่อแม่ครูอาจารย์ครับผม ขอโอกาส สุดแล้วแต่พ่อแม่ครูอาจารย์พิจารณาเห็นควรไม่ควร เรื่อง มัน เข้าหูถึงชาวบ้าน เรื่องแม่ชีจอยครับผม
ฮะ ไหนว่าไง
เรื่องแม่ชีจอยเข้าหูถึงชาวบ้าน ที่
ไหนว่าอะไรไม่สนใจเป็นอะไร
แม่ชีจอยครับ อ่าชอบเข้ามารบกวนหลวงตาในยามวิกาลครับ
เอามารบกวนตรงไหนใครเห็นใครไม่เห็น
อ่าข่าวมันลือออกไปฮะแต่มีคนเห็นอยู่ครับ แต่ว่าผมนี่ไม่ได้เห็นครับเขาก็เลย
เราไม่เห็นที่เหนือจากนั้นไป
ครับ แต่ว่าศิษยานุศิษย์นี่เขายืนยันได้ครับมายืนยันต่อหลวงตา
เอาตัวมา
อ่าเอาตัวมาอ่า
เอาตัวมาเลยใช่ไหมครับ
เออ
อ่าหลวงตาให้เอาตัวมาอ่า
กับเรามายันกัน
เอาตัวมายันเอา
อย่างนั้นสิเอามา
เออเอามายันเอา
ให้มันเห็นกันชัดๆนั่นสิอย่างนี้เรียกว่าหาของจริงใช่ไหม
เออเอามา ครับครับ
กราบขอบพระคุณครับ
อืม
ครับครับเอาตัวมา
เอามา เอาของตัวหนึ่งอย่างนั้น
เออ
เอาตัวมา ให้คนเห็น
มันทำไมมันยังเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ครับครับ
ครูบาหงา
มา
เยี่ยม
แม่ชีใจก็เอามา
ครูบาหงาครับ
โอ้เราสอนโลกเราสอน
ครับครับ
คนชาติใจ
ครับ
มันจะเอามาขี้หมูขี้หมามาโบกเราได้หรือ
ครูบาหงาครับต้องการเชิญครูบาหงาตามไปนะ หลวงตาต้องมาที่จะไปพูดลอยๆเพราะผมไม่เห็น
มา เอาเข้ามา หาจุดที่อย่างนั้นสิถึงเรียกว่าหาอืมต้องหาอย่างนั้นเอาเข้ามา
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ตามให้ผมหน่อยฮะครูบาหงา
เสียทวี ตามครูบาออกมา เยี่ยมอ่ะ เจ้าค่ะ รุด พูดไม่รู้เรื่องเลยแต่พูดอยู่ก็อยู่ ไม่เชื่อกู มีอยู่ค่ะ มึงอยู่ค่ะ ไม่เกี่ยวกับเราเราก็ไม่เกี่ยว หยุดเชื่อกู
เอามา
บอกก็มีอยู่
ครับ
เพราะว่ามัน
อันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับเรา
คือคณะศิษยานุศิษย์ที่ทราบข่าวแล้วก็เป็นกังวลครับ ก็เลยพร้อมเพรียงกันมาขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์กราบเรียนให้ทราบว่า ถ้าเป็นจริงอย่างนั้นก็ไม่อยากจะให้เข้ามาในเขตพุทธวาสยามวิกาลและจะปฏิบัติธรรมอยู่ที่กุฏิเจ้าของเองปฏิบัติธรรมรักษาศีลก็เป็นส่วนตัวของท่านแต่อย่ามารบกวนองค์หลวงตาเราในยามวิกาลเท่านั้นแหละครับ
แล้วถ้าไม่จริงอ่ะ
ถ้าไม่จริงก็ตัดคอผมเลย
เอาเอาเอาเดี๋ยวเอาพยานมาถ้าท่านมีพยานอยู่แล้วเอา
ตัดคอผมเลยเพราะว่าผมผมเคารพพ่อแม่ครูบาอาจารย์ยอมตายแทนถ้าคนที่มาพูดแล้ว
เออเอา
ยอมตายแทนครับ
ออกมา
ใครที่เห็นออกมา
แต่เดี๋ยวท่านตัดสินเอง
ครับก็สุดแล้วแต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เห็นควรไม่ควรสุดแล้วแต่จะกรุณาเพราะผมเองฟังข่าวมาแล้วก็
เออ
ทุกคนที่มาเนี่ยทุกคนเขาก็ได้ยินมาเป็นข่าวอย่างนี้
ไหนอะ
แต่ว่าเอ่อเป็นห่วงเป็นใยว่าสิ่งที่แม่ชีจอยทำเนี่ยมันผิดอยู่ในเขตพุทธวาสไม่มีธรรมพ่อแม่ครูอาจารย์ที่พักผ่อนก็ไม่ได้ให้พักผ่อนมารบกวนองค์หลวงตา
เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้ว่าท่าน
ความผู้ที่คอย
ท่าน อ่า
ตอนนั้นมันมีนะ
ครับครับก็เนี่ย
อืม อืมทำ
เนี่ยต้องฟังให้ชัดเจนแล้วก็เอาพยานมาเลย
คนชัดๆต้องมาคอยทำได้ทำได้
มันชัดเจนมาถึงถึงมากราบเรียนแล้วก็กลัวว่า จะรบกวนพ่อแม่องค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์เราอายุท่านก็มากแล้ว
เหรอ
สังขารท่านก็จะให้ท่านอยู่เป็นเฉพาะองค์ท่าน
เดี๋ยวท่านกำลังไต่สวนอยู่ท่านเดี๋ยวถ้าเราท่านเรียกก็ให้ตชดไปตาม เอ่ออยู่อยู่ที่นั่นแหละอยู่นั่นแหละ ฟังให้มันชัดเจนถ้าเรามันเป็นจริงนะใครๆเขาก็
ชัดเจนแล้วฮะถึงกราบเรียนถ้าไม่ชัดเจนก้าวกับผมจะไม่ไม่ไม่มาขอโอกาสพ่อแม่ครูอาจารย์
เอาเอาตามเอาตามเท่าแก่ เออ เขาบอกที่กราบเรียนนะเขามีพยานหลักฐานชัดเจน
เออ
แต่ตอนนี้ก็ยังชักช้าอยู่
เอาเข้ามา
แล้วหลวงตาก็บอกว่าให้ไปหาหลักฐานมาตอนนี้กำลังไปตามอยู่ครับ
นั่นแล้วไปเอามา
ขอขอโอกาสพ่อแม่ครูอาจารย์คอยสักครู่ครับ เพราะว่าเมื่อเช้านี้ท่านสุดใจก็เล่าให้ผมฟังด้วยครับ
เออ ไปเอามา
พุทธิภพนะครับ แต่เล่าให้ท่านอาจารย์สุดใจทราบครับ คุณชายปั๊มก็
เอาเลย
ฟังด้วย
อาจารย์เอาเลย ท่านก็เห็นหนึ่งแล้ว เอาเลย ท่านก็เห็น
อะไร มาเลย สบาย ผมกราบเรียนหลวงตาว่า ข่าวลือมันไปทางนอกมีคนเล่าให้ผมฟัง แล้วมัน มีแม่ชีจอยเนี่ยเข้ามาในเขตพุทธวาสในยามวิกาล แล้วหลวงตาก็บอกว่ามีหลักฐานไหม เขาบอกว่าผมได้ยินมา ว่ามีคนบอกผมเนี่ยครูบางัด ใช่ไหมฮะแล้วก็ เมื่อเช้านี้เนี่ยผมฟังโทรศัพท์เลย ได้ยินโทรศัพท์พูดเลย ระหว่างแม่ชีพูด ชัดเจนเลยทีนี้จะต้องหลักฐานนี่ก็ต้องขอกราบโอกาส ครูบาเมตตาพูดเรื่องจริงเท่านั้นเอง ถ้าไม่จริงก็ผมก็ให้ ผู้กำกับหรือใครก็ได้ที่เห็นว่าผมเจตนาร้ายต่อแม่ชีผมไม่มีโกรธเคืองกับแม่ชีผมไม่มี ศัตรูกับแม่ชีผมไม่ได้เอาประโยชน์กับแม่ชีผมกราบเรียนเพื่อปกป้องพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพราะข่าวมันลือไปเรื่อย ยิ่งลือไปเรื่อยมันก็แตกกระเซ็นเส้นตานไปเรื่อย ดังนั้นผมจำเป็นจะต้องมาขอโอกาสพ่อแม่ครูอาจารย์ควรไม่ควรก็สุดแล้วแต่จะโปรดแล้วก็ ครูบาท่านก็มาแล้วแล้วส่วนคุณเยี่ยมเนี่ยยังไม่ได้มา
นะ
ว่ามาเลยครับ
ไหน
ไหนครูบางัดอ่ะ
วางงานกันไหน
คุณแม่ช่างงานครับช่างงานยังไม่มาครับ
นี่ก็นี่นี่ก็เห็น
วันนี้วันนี้เอาละเอาเราเป็นพยานเลย จะเป็นอะไรมาก็เอาเราเป็นพยานเลยวันนี้ เราจะเป็นพยาน ว่านี่นะ เป็นยังไงกันเนี่ย เอาเรื่องโลเลมา เข้าสภาหลวงได้เลย เอามาที่นี่สภาหลวง จะตัดสินกันวันนี้นะ มันเอาเรื่องอะไรมา มาเรียง
ไม่เจอแล้วสามสามตัวเลย
อ่ะแล้วไปไหนล่ะ ตามหาแล้วไม่เจอไปไหนล่ะมาเยี่ยมอ่ะ
ถามหมดแล้ว เยี่ยม
เยี่ยมอ่ะ
เยี่ยมกันไหม
เห็นเยี่ยมไหม
ไม่เจอ
ไม่ใช่เยี่ยมเลยก็บอกว่า
เออ
เอาไม่ชีจอยเข้ามาด้วยก็ยิ่งดีเขาถามมากี่ครั้งแล้ว
ใช่ เยี่ยมไม่เจอ ครูบางัดก็ไม่เจอ เยี่ยมอ่ะ เรียกเขาที่เยี่ยมอ่ะ
หลายเดือนไม่ได้เนี่ยเอาไม่ชีจอยก็
ไอ้คนที่พูดอะเยี่ยมเรียกมาเลยมันจะมาลักลอบ
ชีจอยมาด้วย
คนอื่นเขาเดือดร้อน
เรียกไม่ชีจอยมาด้วยเอาถามข้างหน้า
เออ
อะไรนั่นนะ อยู่หน้ายืนอยู่หน้าอยู่นั่นนะ ถ้าจริงก็เข้ามาที่หน้า
เข้ามาแต่ก็ พูดอะไรเข้ามา
เอาเข้ามา จะยังไง
ใครที่เห็นก็พูดได้
เอากราบเรียนท่านได้ท่านให้โอกาสแล้ววันนี้
เออ
ว่ามา
ใครที่เห็นมากราบเรียนได้ท่านให้โอกาสแล้ว
นะ
วันนี้หลวงตาให้โอกาส
ใครที่เห็นอ่ะ
เอาเข้ามา
คนไหนมีข้อมูลอะไรมากราบเรียนหลวงตา
ใครที่เห็นอ่ะเออ ใครที่เห็นขึ้นมากราบเรียนหลวงตาได้
เอา
หลวงตาให้โอกาสทุกคน
ว่ามา
ขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์เจ้าค่ะ ที่ลูกๆรวมกันมาวันนี้นะเจ้าค่ะ
เออ
มีเรื่องไม่สบายใจเจ้าค่ะ
ไหนว่า
ที่พากันมาในวันนี้นะเจ้าค่ะ
ไหนว่ามา
มาประชุมกันในวันนี้
ที่เขามาเนี่ยเขามีเรื่องไม่สบายใจจะมากราบเรียน
มาประชุมกันในวันนี้ พวกลูกๆไม่สบายใจ เพราะว่า เป็นห่วงพ่อแม่ครูบาอาจารย์เจ้าค่ะ
นั่นละเอาเป็นห่วงอะไรว่ามา
เพราะว่าตามจริงตอนนี้ธาตุขันธ์องค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ต้องมีการพักผ่อน ธาตุขันธ์องค์หลวงตา ต้องได้รับการพักผ่อน แต่มีคนมารบกวนเจ้าค่ะ
ไหนบ้างอ่ะ
ได้อยู่ขนาดนั้นรบกวนอะไรยังไงบอกมา
ประเด็นเดียว
มีคนมารบกวน คือชอบเอายาอะไรไม่รู้มาให้หลวงตาฉัน แล้วก็ชอบมาหาหลวงตาเช้ากลางวันเย็น กลางคืน พวกลูกๆไม่ไม่สบายใจ ไม่ใช่แต่พวกลูกๆ พวกในวัดในบ้านตาดด้วยเจ้าค่ะ
อะไรมาให้ฉัน
มี แม่ชีจอยชอบเอายามาให้หลวงตาฉันเยอะ
อะไร
ตามที่เขาพูดเขาบอกแม่ชีจอยเอายามาให้หลวงตาฉันเยอะ
นี่ประเด็นที่หนึ่งเจ้าค่ะ แล้วยังมีอีกเจ้าค่ะแล้วก็มีเขาชอบมารบกวนองค์หลวงตาชอบเข้ามาในกุฏ
แล้วยังไง
ที่ลูกเห็นตอนเช้าก็มา กลางวันก็มาตอนกลางตอนตอนกลางคืนก็ได้ยินทราบข่าวว่าก็มาเจ้าค่ะ
นะ
ไม่อยากจะให้ทำอย่างนั้นเจ้าค่ะ
แล้ว ได้เห็นไหมล่ะว่าหลวงตาอยู่กับใครเวลานั้น
ก็ตอนที่ลูกเห็นนะเจ้าค่ะแล้วตอนเช้าที่ลูกเห็นจะมีผู้หญิงคนเดียวก็คือแม่ชีจอยเข้ามาเจ้าค่ะ
หลวงตาอยู่กับใครตอนที่เขาเข้าเข้ามา
ก็มีพระอยู่เจ้าค่ะ
พระอะไรล่ะจำได้ไหมล่ะ
นะ พวกพระ เต็มวัดอยู่นี่ตายหมดแล้วเหรอ มีแต่เราคนเดียวเหรอ
ไม่ใช่ เจ้าค่ะพระหลวงตาคืออย่างนี้เจ้าค่ะพระหลวงตา คือเรื่องอาหารด้วยเจ้าค่ะ
เออ
อาหารไม่ต้องจบเอาเอาจบที่เป็นเรื่องเรื่องยาวหลายเรื่อง
เรื่องอะไรว่ามา
หลวงตาปวดหัว ไม่เกี่ยวอาหาร
เอาเอาว่ามาเปิดออก
เออ
เรื่องอาหาร
มาเลย
เปิดออกมาคือเจ้าคือตอนนี้พวกลูกๆน่ะ
เออ
พวกลูกๆน่ะ ไม่อยากให้แม่ชีจอยอยู่วัดเจ้าค่ะ
เออ
ลูกไม่อยากให้แม่ชีจอยอยู่วัดเจ้าค่ะ
เออ เออหมดเรื่อง
เพราะอะไรจึงไม่อยากให้อยู่
เพราะว่าแม่ชีจอยนี่ทำนำความซื่อชื่อเสียเสื่อมเสียชื่อเสียงมาสู่วัดเราเจ้าค่ะ
ทำอะไรมั่งว่ามา
ก็ท่านเหมือนกับว่าเป็นเจ้ากี้เจ้าการเป็นเจ้าของหลวงตาเจ้าค่ะ
นะ
ทำเป็นเหมือนว่าเป็นเจ้าของวัดหนึ่งทำเป็นเหมือนเจ้าของวัดแล้วก็สองแบบจัดการนู่นจัดการนี่เจ้าค่ะ
เออ
ซึ่งซึ่งหลายคนไม่ใช่ไม่ใช่เพิ่งจะมาประชุมกันวันนี้นะเจ้าค่ะเราพยายามดูมาหลายเดือนแล้วเจ้าค่ะ แล้วก็ พระหลวงตาเมตตาด้วยเจ้าค่ะ
เมตตาอะไรเราเมตตาอยู่แล้วนี่
ก็ทราบเพราะว่าพระเมตพระหลวงตาเมตตามาก มาก มากเกินไปนะเจ้าค่ะ
นะ
มันถึงเป็นอย่างนี้
เรายังไม่ได้ความ
เกม
ความก็คือว่า พวกลูกมองเห็นว่าเขาเป็นเหตุเพศภัยของวัดเราเจ้าค่ะ
เอา
เขามีมีพิษมีภัยต่อวัดเราเจ้าค่ะ
แล้วจะว่าไง
พูดมันต้องมีหลักฐานมีงั้นคนอื่นเขาว่าเรามีพิษมีภัยต่อวัดว่าไงเราอ้างอะไรมาเราเราแก้ไง
นะ
เออ
ว่าไง
เราต้องมีหลักฐาน
ก็มีหลักฐานก็ ฟังมาเรื่องหลายอย่างเจ้าค่ะ
เออ เอาไปฟังมันต้องมีตัวมีตนมีน้ำหนักเชื่อถือได้
เช่นอะไรยกตัวอย่างมาเลย
เออ
เออ
ยกตัวอย่างหนึ่ง เจ้ากี้เจ้าการอะไรล่ะ
เราต้อง
เท่าที่รู้ก็คือเรื่องยาเนี่ย
เรา ว่าอะไรว่ามาดิ
เจ้าค่ะพระหลวงตา
คือให้หลวงตาฉันไอติมเมื่อกี้จารย์ซอพูด
ไม่รู้ครูบางัดไปไหนเนี่ย เยี่ยมก็ไปไหนไม่รู้เนี่ย
ยังไงต้องแก้
เอาผมก็ยืนยันชื่ออยู่แล้วอะเมื่อไหร่ก็ได้
อ้าว
เอาเอาตัวมาสิ
บอกชื่อแต่ว่าตอนนี้
ก็เออยืนยัน
เอา
ไปตามไม่
ชื่อ
ตัวมา
เจอครับ
อยู่แล้วเขายังไม่มา
เออเอาตัวมา
ไม่ใช่ว่าเอาตัวมาเดี๋ยวนี้ไปตามไม่เจอครับผม
เออ ไปตามไม่เจอ
เอาแล้วบอกกราบเรียนหลวงตาที่
กลับเรียนเรื่องไงบอกว่าท่านครูบางัด
อืม อืม
มาจากผาแดง
อ่า
แล้วท่านสุดใจก็เล่าให้ผมฟังเมื่อเช้านี้เราไปพบท่านคุณชายปั๊มก็ได้ยิน
ได้ยินว่า
ว่า ครูบางัดเนี่ยไปเล่าให้ท่านอาจารย์สุดใจฟัง ว่าได้พบแม่ชีจอยอยู่ในเขตพุทธวาส ตอนนั้นเองครับ
นะ
ฮะ
ว่าไง
ก็ตามปากคำที่เล่าเขาบอกว่า ท่านงัดไปเล่าให้ท่านสุดใจฟังว่าพบแม่ชีจอยอยู่ในเขตพุทธาวาสครับ
ยามวิกาลด้วยฮะแต่กลางวันนี่ไม่มีปัญหาครับกลางวันก็เข้าออกเป็นปกติ
แต่พุทธวาสมันมีอะไรมันกว้างขวางย่นลงมาย่นลงมา
ที่ในกุฏหลวงตาบอก
จนถึงตัวเทพุทธ เอ่ออะไรพุทธวาสที่
ในกูฏ
ต้องต้องถามคน
พูดให้มันชัดเจน
คนมากราบเรียน ผมมานั่งฟังเป็นพยาน
ครับ ก็มีข่าวเนี่ยที่ผมเรียนหลวงตาไปว่าเขาเห็นเขามาในเขตกุฏิหลวงตานี่แหละครับ
เออ
พบเห็นนั่นแหละครับ
เออ
เกือบตีด้วยซ้ำไป
เออ เขาเข้ามาไงอ่ะ
ก็ไปเจอกันนะแต่ว่ามายังไงผมไม่ทราบครับ แต่ว่าพระเจอครับ
ว่าเรายังไม่รู้เรื่อง
ใช่ไหมก็เกิดทำแบบนี้ผมเห็นว่ามันไม่สมควรในฐานะเป็นผู้หญิงนะครับ
เอาเอา อย่าเพิ่งสรุปก็เอาพยานหลักฐานมาตั้งแก่
ก็ไปตามอยู่ไงก็
ก็ไปตามอยู่
แล้วก็
กราบเรียน
ก
นั่นแหละยัง
ท่านตัว
ราบ
ไม่มีแล้วก็แกไปสรุปทำไม
เอาผมไม่ได้สรุปผู้หญิงอ่ะผมก็เรียนให้ท่านทราบเนี่ย
อย่าเพิ่งก่อนอย่าเพิ่ง ใจเย็นก่อนใจเย็นฟังหลวงตาก่อน
ก็เย็นอยู่ฮะบอกว่าผู้หญิงมันไม่สมควรที่จะเข้ามาในเขตนี้
เออ เออเอามัน ทั้งนั้นแหละ
ในยามวิกาลน่ะกลางวันก็ท่านอนุญาต
เออถ้าเข้ามาจริงตามพูดก็ไม่สมควรแต่เรายังไม่มีหลักฐานชัดเจนให้หลวงตาตัดสิน
ไอ้น้องเห็นเหรอ
อืม
สองของ เรา
นึกว่าเห็นไปเลย
พยายามเดียวตาย
ว่ามา
อืม
มาสิ
ก็เราเปิดโอกาสอยู่แล้วเนี่ย
เอาก็เล่าให้ท่านฟังอยู่เนี่ย
เรื่องอะไร
อืม
ก็ถ้าเกิด
เอาเข้ามา
ใครเข้ามาในยามวิกาลโดยเฉพาะ
เข้ามาเข้ามา
เข้ามาสิหลวงตาเข้ามา
เข้าไปเลย
ดัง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 
พูดเดี๋ยวจะชัดเจน
อ่า
ฆราวาสโดยเฉพาะผู้หญิงเข้ามาในยามวิกาล ในสถานที่แบบนี้มันไม่สมควรอย่างยิ่งเจ้าค่ะ
ต้องต้องต้องพูดชัดๆจะฟังชัดๆ
พ่อแม่พี่น้อง เจ้าค่ะ อ่าฆราวาสโดยเฉพาะผู้หญิง ไม่สมควรอย่างยิ่งในการที่จะเข้ามาสถานที่
ดีหลวงตา
โดย โดยเฉพาะกุฏิไม่ว่าจะเป็นของหลวงตาหรือว่าพระองค์ใดๆเพราะว่ามัน มันมันไม่ถูกต้องเจ้าค่ะ
อันนั้น
หลังยามวิกาล
เอาเราเห็นใครเข้ามานะ
มันยังกว้างอยู่นั่นนะ
เจ้าค่ะ
เรื่องก็มาอีกที่
เออ
กุฏิหลวงตา
เราเห็นใครเข้ามาล่ะ
อ่า หนูไม่ได้เห็นนะเจ้าค่ะแต่ว่า
มันยังกว้างอยู่นะ
เขาก็บอกเขาไม่ได้เห็นแต่
ท่านนาราน่ะเห็น
หลักทั่วไป
ท่านนารา ท่านนาราเจ้าค่ะ
เอามหาวิทยาลัยแถวนี้
ขอโอกาสเจ้าค่ะ
ขอโอกาสเจ้าค่ะ
ยุติธรรม
ขอ
ขอโอกาส
ขอขอโอกาสท่านท่านนาราเจ้าค่ะ
ท่านนาราเจ้าค่ะขอโอกาสเจ้าค่ะ
ท่
ท่านนาราเจ้าค่ะ
เอา
เราก็เราคุยกันอยู่ก่อนแล้วเจ้าค่ะ เราประชุมกันก่อนค่อยมาหาพระหลวงตาเจ้าค่ะ
ท่านนารา
ท่านนาราเจ้าค่ะ ขอขอเมตตาเจ้าค่ะ นิมนต์เจ้าค่ะ
ครับมาดูพ่อแม่อาจารย์ครับผม เอาพระอาจารย์ขึ้นมาจากมามาจากข้างนอกแล้วเอาพระอาจารย์มาไว้ที่ข้างในครับกับครูบาบัณฑิต ครับผมครับผม แล้วทีนี้เอาพระอาจารย์ออกมาเข้ามาไว้ข้างในเสร็จพระอาจารย์ออกไปฉันยาหรือไปฉันน้ำครับผมพระอาจารย์ก็ส่องไฟครับ ผมก็ดูตามไฟฉายของพระอาจารย์เพราะพระอาจารย์บอกว่าเราทำอะไรเรามีความหมายของเรานะแต่พระไม่รู้ความหมายของเรา แล้วครับผมผมก็ดูไปที่นี่ผมก็เห็นไฟแดงแป๊บขึ้นมา เอ๊ะเมื่อคืนก่อนก็เห็นพระวิ่งแต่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 จำไม่ได้ว่าเป็นพระที่ไหน แต่จริงๆแล้วก็ใส่โม่งดำครับผม แต่เอาละผมว่าคิดว่าถามใครใครก็ไม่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 เข้ามาผมคิดว่าผีหลอก ทีนี้ ทีนี้ผมคิดว่าผีหลอกพอคืนที่สองเนี่ยครับผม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 ดูพอแม่อาจารย์เข้าข้างในถึงปุ๊บผมจะออกผมจะวิ่งเข้าไปเลยไปที่ไฟแดงครับไปเจอแม่ชีจอยครับผมผมถามว่าเป็นใคร มาถามเป็นใครเขาก็พยายามคลานหนีผมว่าเป็นใครเนี่ย ผมนึกว่าโยมที่ในครัว ที่ไม่ปกติแล้วมาหาพ่อแม่อาจารย์ ทีนี้ผมถามเป็นใครตอนหลังเขาก็ เปิดหน้าครับผมก็ใส่หมวกไหมพรมใส่อังสะสีพระครับผมแล้วเขาใส่อังสะอังสะนะครับสีพระสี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 พระแล้วก็หมวกนี่ก็เหมือนกันหมวกไหมพรมก็สีพระครับผม แล้วก็มีกระเป๋ามีกล้องถ่ายครับผมผมเรียกออกมาแล้วก็ผมบอกให้ออกไปไปทางนี้ให้ไปทางนี้เขาจะไปทางนู้นผมไม่ได้ก็ออกไปทางนี้ผมก็ออกไปมีพระกับโยมก็เห็นพระหลวงตากงครูบาสุรานครูบามงคลครูบาบัณฑิตก็เห็นครับผมเสร็จแล้วผมก็แล้วผมก็ออกไปเลยผมไม่สนใจแล้ว
ที่เรามาบอกวันที่เวลา
ไม่มีวันที่จำไม่ได้
ถูกต้อง
ไม่ได้นะนี่
ใช้ไม่ได้เลยไม่รู้ที่หลวงตาได้ไง
พวกมากลากไปเอาเข้าไป
พระนะนี่
เบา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 
เบา
เบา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 ไม่มีเสียงไม่มีเสียงไม่มีเสียง
หยุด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 
เสียง
เงียบเงียบเงียบ
ครับพวกเสื้อแดงอยู่นี่
ท่านนาราเจอครับ
ผมเจอครับผมผมใช้ผมออกไปเลยครับผม
เจอใส่หมวกดำใส่ผ้าสีอังสะเหมือนพระ
ใส่อังสะแล้วก็ใส่แล้วพากล้องกล้องถ่ายด้วยแล้วก็มีมีกระเป๋าสี่เหลี่ยมด้วยผมให้ออกไปพระได้เห็นหมดครับผมพระอย่างครูบาสุรานครูบาบัณฑิตครูบามงคล
ถ้าเป็นตามที่ กับผมกราบเรียนหลวงตาโดยผมไม่เห็นแต่มีประจักษ์พยานกราบเรียนหลวงตาว่าได้เห็นแล้วเนี่ยผมถือว่าแม่ชีเป็นผู้หญิง ไม่สมควรที่จะมา เข้าในเขตกุฏิหลวงตา
ในกุฏหลวงตาเออ
ในยามวิกาล
อืม
ซึ่งมันผิดวิสัยซึ่งองค์หลวงตาเนี่ยก็เป็นที่เคารพนับถือของคนทั้งโลก
อืม
แล้วก็หลวงตาสุขภาพพนามัยอายุปีนี้ก็เก้าสิบเจ็ด จะได้พักผ่อนเต็มที่ไม่ใช่มาให้มาเป็นการมารบกวน โดยพละการ แล้วก็การกระทำเหล่านี้เนี่ย ก็ถูกตำหนิทำก็ตำหนิติเตียน มันไม่ถูกไม่ถูกทำนะ ถ้าจะปฏิบัติธรรมอยู่ในฐานะแม่ชีหรือฆราวาสหรือญาติโยมอยู่ในวัดขอขออนุญาตหลวงตาแล้วก็ทำหน้าที่ปฏิบัติธรรมอยู่ที่กุฏิไม่ต้องมา ก้าวล่วงมากุฏิหลวงตาซึ่งมันไม่เหมาะสม
ว่ามันว่ามาไปผิดไปถูกว่า
ก็เข้ามาอย่างนี้แล้วพยานหลักฐานท่าน
ใส่โม่งดำแต่เจตนาดีเจตนา
ครูบานาราก็กราบเรียนแล้ว
พยาน
ร้าย
แม่แม่ชีเนี่ยผิดครับ
หลักฐาน เรื่องต่อไปนี่
แม่ชีผิด
เรื่องต่อไปก็กระทั่งถึงพระกับแม่ชี หรือผู้หญิงก็ยังกอดกันพันกันอยู่นั่นเข้าไปอีกเข้าไปอีกนั่นแต่มันชัดๆอย่างนั้นเลย พยานหลักฐานมันมีหลายขั้นหลายตอนนะ
ให้ชัด
ครับ คือการเข้ามาในกุฏิหลวงตาเนี่ยนะฮะ
ใส่โม่งดำ
ผมเห็นว่าไม่สมควร
เขาปลอมร่างมาด้วยค่ะ
อืม
มัน
พระหลวงตา
เป็นขั้นหนึ่งแล้วไม่สมควร
ขั้นนี้ไม่สมควร
แล้วมีอะไรอยู่เข้าไป
เขาแปลงร่างเข้ามาเจ้าค่ะเขาไม่ได้มาเหมือนเราเจ้าค่ะเขาไม่ได้เดินมาตรงๆแบบนี้เขามีการปิดหน้าปิดตาแล้วก็ใส่อังสะของพระมาปลอมตัวมาเจ้าค่ะ
เหรอ
ปลอมตัวเข้ามาแสดงว่าเจตนาเข้ามาไม่ดีเจ้าค่ะ
อื
แล้วเขายังมีกล้องมาถ่ายรูปอีกแล้วเขาก็เป็นผู้หญิงแต่ใส่อังสะสีพระ
ม
แบบว่าหลอกไม่ให้คนเห็น
มันก็เป็นเรื่องปลอมของเขาเนี่ย
ก็เขาปลอมไงเจ้าค่ะก็เจตนาเขาไม่ดีไงเจ้าค่ะพระหลวงตา
ฮะ
นั่นนาราใครที่เห็นอีกแปลมา
ตัวเราไม่ปลอมเราไม่มีอะไร
ของหลวงตานี่พวกพวกลูกศิษย์ลูกหาเชื่อมั่นในพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์หลวงตาฮะแต่การกระทำของแม่ชีเนี่ยมันผิดวิสัยที่เป็นลูกศิษย์ลูกหามาปฏิบัติธรรมในวัดป่าบ้านตาดครับผม
ก็ ไม่มีอะไร
จะมาดีหรือมาร้ายแบบนั้นนะ
มาร้ายเจ้าค่ะพระหลวงตา
ใส่โม่งดำปลอมตัวใส่อังสะเหมือนพระมา
เราไม่มีอะไร
เจ้าค่ะทราบอยู่เจ้าค่ะ
ผมมั่นใจในพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะ
หลวงตาไม่มีอะไรเจ้าค่ะ
หลวงตาไม่มีอะไรเจ้าค่ะ
ทุกคนเคารพนับถืออยู่ฮะแต่ว่าพฤติกรรมของแม่ชีเนี่ยมันเป็นพฤติกรรมที่เป็นที่สงสัยครับ
เออ
เป็นที่สงสัยในการกระทำเหล่านี้ รับลมคมใน ไม่เปิดเผยกลางวันมานี่มีพระมีโยมอยู่นี่ไม่มีปัญหาแต่ยามวิกาลมานี่มันผิดปกติครับผม
มาในเชิงปิดหน้าปิดตามาแล้วก็ใส่อังสะเหมือนพระมาอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ไม่ชอบมันเจตนาดีหรือเจตนาร้าย
อืม ใช่ ร้าย
อย่าเพิ่งสรุป
เจตนาร้าย
อย่าเพิ่งสรุป
อย่าเพิ่งสรุป
เชิญออกจากวัดเลยค่ะ
เรามีอะไรบ้างเอาว่ามา
มา
ไปไม่
อย่าเพิ่งสรุป
ชัดเจน
ต่อไปนี้เนี่ยก็อยากจะขอโอกาสพ่อแม่ครูอาจารย์ให้พระ มารับใช้พ่อแม่ครูอาจารย์อยู่ที่กุฏิหลวงตา เพราะว่าเราก็เป็นห่วงหลวงตาอายุมากแล้ว ขึ้นลงจะเดินจะย่างกันลำบาก จะขอโอกาสพ่อแม่ครูอาจารย์โดยคณะศิษยานุศิษย์เราคุยกันแล้วว่าถ้ามีพระมาปฏิบัติรักษาหลวงตาอยู่นี่เวลาหลวงตาจะเข้าห้องน้ำจะเดินไปไหนมีธุระอะไรก็จะสะดวกถวายน้ำอะไรเนี่ย ขอพ่อแม่ครูอาจารย์เมตตาให้พระ
ขอขออนุญาตถามท่านสุดใจอย่างที่พูดว่าเรียกพระมา
พระอาจารย์สุดใจอนุญาตถึงรวมตัวกันมาเจ้าค่ะ
ผมไปเรียนเรียน
ไปเรียนมา
ไปเรียนมาแล้วเจ้าค่ะ
จัดมาสององค์รู้เปล่า
จะจะให้มากกว่านั้นด้วย แต่ว่ามี
เอามาเลยจัดมาเลย
ใช่ไหมสุดแล้วแต่ท่านไม่ใช่ไม่ใช่ผม แล้วแต่หลวงตาเห็นสมควร
ลูกหาหน่อยค่ะอย่าเถียงหลายรับปากไว้หน่อยค่ะ
ขออนุญาตท่าน
สุดแล้วแต่หลวงตาไม่ใช่ท่านผู้กำกับเป็นผู้กำกับ
คือถ้ามาเจตนาใส่ม่วงดำใส่เอาสาผ้ามาเจตนาดี
รู้ว่าท่านสุดใจจัดมาแล้ว แต่แม้แต่เลยว่าจะเอามากก็ถามท่านกราบเรียนท่าน
จะได้เปลี่ยนกันดูแล
เป็นจุดประเด็นได้ยังไงนะ
จัดมาแล้ว
ประเด็นตรงนี้
พ่วงกับให้เกียรติคนอื่นฟังคนอื่นพูดหน่อยค่ะ
อะไรก็นั่งฟังอยู่เนี่ยทำไมอ่ะ
อย่าเถียงอย่าสอดแทรกในการพูดของคนอื่นของเฮียค่ะ
พูดบอกว่าขออนุญาตเขาแล้วบอกเมื่อกี้นี้อ่ะบอกว่า บอกว่าอาจิตใจตัดมาแล้ว อ่าแล้วเท่าแก่รู้หรือเปล่าแค่นี้ เดือดร้อนเหรอจ้า
เดือดร้อนค่ะ
สรุปครับ
สรุปเลยค่ะ
ก็กับผมกราบขอโอกาสกราบเรียนว่า ไม่สมควรให้แม่ชีเข้ามายามวิกาลเข้ามา
ให้อยู่วัด
ไม่สมควรให้อยู่วัด
ไม่สมควรให้อยู่วัด
ไม่สมควรให้อยู่วัดเลยถ้าจะเป็นอย่างนั้น
ขออนุญาตเชิญออกจากวัดเจ้าค่ะ
ที่ผ่านมาแล้วไปครับแล้วสุดแล้วแต่พ่อแม่ครูอาจารย์ต่อไปเนี่ยเข้ามาไม่ได้
พูดให้มันชัดเจนเลย
ไม่ให้พูดให้ออก
ต่อไปเนี้ย
ให้ออกให้ออก
แล้วไม่อย่างนั้นก็คณะศิษยานุศิษย์เขาเห็น
เสียไปเรื่องให้ว่างั้น
ไม่ว่า
คณะศิษยานุศิษย์ก็เห็นสมควรว่า สมควรจะให้ออกจากวัดไปเลย
สมควรให้ออกจากวัด
หลวงตา
สาธุ
ให้เขาออกจากวัดเจ้า
ให้ออกจากวัดเจ้าค่ะ
ให้เขาออกจากวัดเจ้าค่ะพระหลวงตา
ถ้าจะใส่โม่งด
ถึงจุดซะก่อนนะ
นี่มันจุดแล้วเจ้าค่ะพระหลวงตา
จุดนี้ซะก่อน เข้ามาแล้วเป็นยังไง
อ่ะท่านมาพระเอาขึ้นมาเลยพระพระขึ้นมาเลยที่เห็น
พระพระพบแล้วใช่ไหมฮะแล้วก็พระรับทราบแล้วผมก็ได้ยินจากพระเล่าให้ฟัง แล้วผมเห็นว่ามันไม่เหมาะสมไม่สมควร ก็เลยถือโอกาสกราบเรียนหลวงตา ใช่ไหมฮะเมื่อเมื่อเขาปฏิบัติอย่างนี้เขาไม่เขาไม่ รักหลวงตาเขาไม่ซื่อสัตย์ต่อหลวงตาเนี่ยปฏิบัติในลักษณะอย่างนี้นี่มันมีรับลมคมในเห็นสมควรคณะศิษยานุศิษย์ก็ขอกราบเรียนหลวงตาว่า เห็นสมควรที่จะให้แม่ชีออกจากวัดไปหรือสุดแล้วแต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์จะพิจารณา
แม่ชีคนไหนล่ะ
แม่ชีจอยเจ้าค่ะ แม่ชีจอยเจ้าค่ะ
เรียกมาไหมครับเรียกมาไหมครับ
เรียกมา
เรียกแม่ชีจอยมาไหมครับ
แม่ชีจอย
จะให้จอยไปตามก็ได้
จะมาเมื่อไหร่ตอนไหน
ไม่ ตอนนี้ที่เขากล่าวโทษเนี่ยเรียกแม่ชีจอยมาหาหลวงตาไหมครับ
เออเอาเอามา
จอยไปเรียกตามคำสั่ง
สาธุ
เออจะได้
เราก็ไม่
เรียกแม่ชีจอยมาครับ
แม่ชี
จอดรายงานว่าไง
เรียกแล้ว ปิดกุฏิปิดทางเข้ากับผม เข้าไม่ได้เรียกก็ไม่ขาน
แม่ชี
เรียกก็ไม่ตอบรับ
ไม่มาครับ
แม่ชีไม่มา
ไม่อยู่ไม่ไปตามแล้วไม่ไม่ไม่เห็นปิดกุฏิเลยครับ
ก็เลิกกัน ทางไหนมันเหมาะเรา
ก็ลูกศิษย์คณะลูกศิษย์ได้มาแล้วครับสิ่งที่จะได้รักษาพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์หลวงตาอยู่กับเรานานๆก็กราบขอโอกาสเมตตาให้พระมา ดูแลรักษาหลวงตาครับคณะลูกศิษย์จะขอโอกาสครับ ยามกลางคืนครับ ครับกราบขอบพระคุณครับ ท่านบอกเอาแล้วนี่ ท่านบอกเอาแล้วไม่มีอะไร
มันไม่ยอมมากันเนี่ย
ครับแล้วแต่พ่อแม่ครูอาจารย์เมตตาครับถ้าสิ่งไหนที่ผม ครับ นะ พวกเรากราบขอขมาองค์หลวงตา สิ่งที่เราตั้งใจนี่เราเพื่อปกปักรักษาชื่อเสียงของแม่ครูบาอาจารย์หลวงตา ดังนั้นคณะศิษยานุศิษย์ที่มานี้ กับ มากันเรื่องเรื่องกราบเรียนแม่ชีจอยครับที่เข้ามากุฏิหลวงตาในยามวิกาลครับ จบแล้วครับหลวงตาก็บอกว่าจบแล้วเพราะว่าไม่ชีไปตามแม่ชีจอยก็ไม่มา ไม่ยอมมา
ไม่ได้ไม่ได้
แล้วก็ผมก็เลยขอถือโอกาสว่าขอ โอกาสพ่อแม่ครูอาจารย์อนุญาตให้ครูบาอาจารย์เนี่ยยามวิกาลเนี่ยมาอยู่กุฏิหลวงตาครับ มามาอยู่ที่กุฏิหลวงตาครับพระครับ
ยามค่ำคืน
มามารับใช้องค์หลวงตาครับ
คนไหนไม่ชี
แม่ชีจอยเจ้าค่ะ
ไม่มี ไล่ออกเลย
สาธุ สาธุสาธุสาธุ สาธุ สาธุ สาธุสาธุเจ้าค่ะ
เนี่ยพวกนี้เขา
สาธุเจ้าค่ะ
เออ ท่านอายุมากแล้วนั่งเลย
ไม่เอาครับไม่เอาท่านบอกแล้วบอกให้ไล่ออกไปเลย
ใช่ปะ
ให้ให้ฟังท่าน
อารมณ์ไม่พวกนี้ ท่านบอกอย่างนั้นเราก็ไปทำ
พูดกันไม่ได้
การขอขมาลาโทษ อะไรหน่อย ก็จะพูดหลวงตาพูดไปแล้วตัดสินไปแล้ว ระวังอารมณ์หน่อย
ที่เขา
ไปท่านท่านพวกเราครับทีนี้
พวกเรากราบพวกเรากราบ พวกเรา
กราบขอขมากราบขอขมาหลวงตา
ขอขมาซะ
ลูกๆกราบขอ
มหาเทเรปมาเดนะ ทวารติเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมัตุโนพันเต มหาเทเรปมาเดนะ ทวารติเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมัตุโนพันเต มหาเทเรปมาเดนะ ทวารติเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมัตุโนพันเต
นอน
ไปสองชั่วโมงแล้ว